คุณผู้ชมเขาบอกว่าคนที่เรียนแพทย์ศิริราชเนี่ยจะต้องหินจะต้องอึดจะต้องอดทนจริงจังทุกอย่างนะคะดูยากมากๆเลยดังนั้นเนี่ยวันนี้ปังก็เลยชวนสองน้องนักศึกษาแพทย์ศิริราชเนี่ยมาถามซะเลยค่ะว่าจริงๆแล้วชีวิตการเรียนเป็นยังไง
SirirajPodcast Medical Knowledge on Demand. Anytime, anywhere.
BehindThe กาวน์ เล่าทุกเรื่องราวการเรียนแพทย์ศิริราช
จริงไหมที่เขาบอกว่าการเรียน หมอเนี่ยที่การเรียนแพทย์ศิริราชเนี่ยคือหินที่สุดเนี่ย คิดว่าจริงหรือเปล่าเอางี้ดีกว่าถามว่าก่อนมาคิดว่าหินเบอร์ไหนหนึ่งเต็มสิบแล้วพอเรียนไปแล้วเนี่ยคนนี้ปีสามคนนี้ปีหกเนี่ยคิดว่าจริงๆแล้วหินเบอร์ไหน
ของผม ในฐานะที่เรียนมาถึงปีที่หกนะครับก็คิดว่า เต็มสิบผมให้แปดเลยครับ
เออเอาก็ยังก็ยังหย่อนหย่อนอยู่นะเหลืออีกสองนะเออ
<laughs> ครับ ครับ มันก็จะมีความยากความท้าทายในแต่ละชั้นปีนะครับก็ทำให้เราได้ปรับตัวไปเรื่อยๆในในแต่ละปีครับตามความยากของเนื้อหาที่มากตามอายุของเราครับ
อ่าก็คือยิ่งโตก็ยิ่งยากแหละธรรมชาติเนาะ
ใช่ครับครับ
โอเคน้องแนนล่ะคะ
ถ้าก่อนเข้ามาเนี่ยคิดว่าโอ้หนักมากเจ็ดเต็มสิบละกัน
ก่อนเข้าเนี่ยคิดว่าเจ็ดเต็มสิบ
ใช่
แล้วพอเข้ามาแล้วล่ะคะ
เข้ามาให้เก้าเต็มสิบ
ให้เก้าเลย
ค่ะคือ
เออ
ถ้าพูดถึงพีคลินิกเนี่ยคือ เนื้อหามันเยอะมาก
ค่ะ
แล้วเวลามันน้อยอะค่ะแล้วก็
อ่าฮะ
ตัวเนื้อหาเองก็ค่อนข้างยากอยู่แล้วด้วยก็เลย
อืม
หนักอยู่ค่ะ
ค่ะตอนนี้คืออยู่ปีสามด้วยนะคะก็เลยเป็นเนื้อหาเข้มข้นก่อนที่จะไปคลินิกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออดังนั้นเมื่อกี้เนี้ยได้ยินน้องๆพูดนะคะคนนึงพูดเรื่องพรีคลินิกอีกคนนึงพูดเรื่องคลินิกเนี่ยอะไรคือพรีคลินิกแล้วอะไรคือคลินิกอ่ะให้คนอยู่พรีคลินิกตอนนี้เล่าก่อนเลย
ได้ค่ะ พีคลินิกเวลาที่เราพูดกันเนี่ยก็คือหมายถึงว่าชั้นปีที่หนึ่งถึงปีที่สามค่ะ
อืม ค่ะ
เป็นส่วนใหญ่เนื้อหาก็จะเป็นพื้นฐานสำหรับเอาไปต่อยอดในชั้นคลินิกที่เดี๋ยวพี่มีนจะอธิบายอีกทีหนึ่ง
อือหือ ค่ะ
ถ้าให้พูด รวมๆก็คือปีหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นวิทย์พื้นฐานปีสองก็จะเป็นร่างกายมนุษย์แบบปกติ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ปีสามก็จะเป็นร่างกายมนุษย์ที่ผิดปกติเป็นโรคต่างๆมันก็จะมีจุดที่เป็นไฮไลท์ของพีคลินิกค่ะ
อ่า คืออะไรคะ
ก็คืออาจารย์ใหญ่ค่ะ
อ๋ออ๋ออาจารย์ใหญ่นี้เจอตั้งแต่พรีคลินิกเลยเหรอคะ
อ่าใช่
ใช่ครับ
โอ้แล้วเป็นยังไงล่ะถามความรู้สึกหน่อย
เออก็คืออาจารย์ใหญ่จะผ่าที่ศิริราชผ่าตอนปีสองค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นอาจารย์ใหญ่หนึ่งร่างกับนักศึกษาแพทย์สี่คนจำได้ว่าวันแรกนี่ตื่นเต้น มากๆแบบว่าทำอะไรไม่เป็นเลยไม่กล้าลงมีดผ่าเลยแต่ว่าก็ก็ผ่านมาได้เพราะว่าปกติก็จะมีแพทย์ใช้ทุนที่
ค่ะ อือหือ
เป็นพี่ๆคอยมาช่วยประจำโซนนะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็พอผ่าไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าเป็นเป็นวิชาที่สนุกมากเพราะว่าเราได้เห็นของจริงเราได้เห็นร่างกายจริงๆค่ะ
แล้วอยากรู้ว่าความรู้สึกจริงๆพอเราเดินเข้าไปในห้องเนี่ยก็คือว่าท่านก็คือ
อ่ะ
วางอยู่ตรงนั้นเลยใช่ไหมคะตั้งอยู่ตรงนั้นเลย
ใช่ ค่ะ
เออแล้วพอตอนที่เราเดินเข้าไปในห้องครั้งแรกอะโมเมนต์นั้นคือยังไงพี่อยากรู้มาก
ตอนเดินเข้าห้องอย่างแรกที่ทุกคนรู้สึกคือกลิ่นกลิ่นฟอร์มาลีนมันมันแรงแล้วมันเหม็นมากค่ะเดี๋ยวชินค่ะเรียนจนชิน
อ๋อ ค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ชินเองใช่ไหมคะเออเพราะว่าบางทีเราเห็นในหนังในซีรีส์อะไรเงี้ยเรื่องราวในโรงพยาบาลต่างๆเนี้ยเราก็ไม่เคยจะนึกถึงกลิ่นไงเพราะเราเห็นแค่ภาพไง
ใช่
ครับ
เออแล้วตอนที่น้องมีนเจออาจารย์ใหญ่ครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อของผมจะค่อนข้างต่างไปนิดนึงครับเพราะว่าตอนก่อนที่จะมาเรียนเรียนหมอนะครับผมได้ไป Open House ของหลายที่มาก่อนผมเคยเข้า Open House ครั้งแรกตอนม สามครับซึ่งก็เป็นการ
ค่ะ
Open House ที่ได้เจออาจารย์ใหญ่เหมือนกัน
อ่าฮะ
ครับ ก็ตอนนั้นมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับแล้วก็เป็นความทรงจำที่ดีๆผมได้มาเรียนตอนปีสองใช่ไหมครับเจอครับ
เดี๋ยวนะ กลับไปที่ตอนมสามก่อนที่ไป Open House แล้วไปเจออาจารย์ใหญ่แล้วบอกว่าเป็นความทรงจำที่ดี
ครับ อืม ครับอืม
เพราะอะไรเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นความทรงจำที่ดีคะ
อ๋อหนึ่งคืออาจจะเป็นเรื่องของเราได้เห็นว่าโครงสร้างภายในของมนุษย์นะครับมันมันมันเป็นยังไงบ้างมันเป็นที่
อ๋อ
ได้เห็นอะไรที่มากกว่าในหนังสืออะครับ
น้องมีนมองลงไปที่ mechanic เลยเนาะว่าแบบอ๋อนี่คือโครงสร้างมนุษย์อะไรคือเป็นพี่นี่ก็คือแบบจิตวิญญาณเลยนะ
ครับ <laughs>
<laughs> คือ
ครับ
กรี๊ดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้คนจะเป็นหมออ่ะเนาะเขาก็มองไปที่เออโครงสร้างอ๋อของจริงเป็นอย่างนี้เนาะโอเคเราเข้าใจแล้วทำไมเราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะเป็นหมอได้นะคะพอเจอปุ๊บเรายกพระก่อนเลยนี่เขาถึงได้เป็นหมอกันนะคะ
<laughs> ครับ อ๋อ
อ่ะโอเคทั้งสองก็คือมีประสบการณ์มาแล้วน้องมีนนี่อาจจะมีตั้งแต่มสามแล้วใช่ไหมคะพอมาเจอตอนปีสองก็เลยรู้สึกว่าอ้าวเคยเจอแล้ว
ครับ ครับ
พรีคลินิกเรียบร้อยไปที่คลินิกบ้างจบสามปีพรีคลินิกแล้วขึ้นปีสี่ทำอะไรบ้างคะ
ของคลินิกก็จะเป็นการการเรียนที่เน้นการทำงานบนโรงพยาบาลมากขึ้นนะครับก็จะได้เจอผู้ป่วยมากขึ้นครับการเรียนก็จะเปลี่ยนไปจากการนั่งเลคเชอร์หรือทำห้องแลบจะเป็นการซักประวัติตรวจร่างกายเน้นการคุยกับผู้ป่วยมากขึ้นการตรวจร่างกายการหาข้อมูลจากอาการจากโรคที่ผู้ผู้ป่วยเป็นอยู่นะครับ
อืม อืมพี่นึกภาพตัวเองนะถ้าอยู่ๆเรามาเรียนทฤษฎีเรียนจบเรียนมาสามปีเรียนทฤษฎีมาสามปีอะความรู้สึกที่แบบอ๋อได้ทำงานจริงสักที่มันเป็นยังไงอะการที่ได้ไปลงงานจริงๆอะค่ะ
อ๋อมันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งนะครับคือมันเป็นการเอาความรู้ที่เราเรียนมาทั้งหมดนะครับเอามาใช้เอามาประยุกต์ใช้ในแต่ละแต่ละเคสนะครับเพราะว่าผู้ป่วยแต่ละรายที่มาหาเราครับก็จะมีความแตกต่างกันอยู่แล้ว
อือหือ
ครับเราต้องเลือกใช้ความรู้ในบางเรื่องที่สอดคล้องกับผู้ป่วยในรายนั้นนะครับ
โอเคเรารู้แล้วว่าหลังจากที่เรียนทฤษฎีมาจะต้องเอาไปใช้จริงได้พบคนไข้จริง มีความโหดเล่าให้พี่ฟังไหมว่าเบอร์ไหน
ก็เป็นเรื่องของความกดดันที่เกี่ยวกับ การทำงานของเราครับเพราะว่าการทำงานของเรามันคือการทำงานเกี่ยวกับชีวิตคนไข้ใช่ไหมครับถ้าเราพลาดนิดนึงอาจจะแบบ
อือหือ
ทำให้ชีวิตของคนไข้แบบมีมีผลกระทบได้นะครับ
มันต้องโหดเพราะว่านี่คือเราทำงานเกี่ยวกับชีวิตคนเออค่ะแล้วเราก็กดดันเพราะว่าเราไปอยู่กับคนจริงๆแล้วต่อหน้าเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ ก็จะมีตัวอย่างหนึ่งคือตอนที่ผมไปทำคลอดครั้งแรกนะครับก็คือทำคลอดธรรมชาติก็จะมีความตื่นเต้นแล้วก็มีความกังวลนิดหน่อย ครับเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของเราด้วยครับ
เออ ค่ะ
ก็ถึงแม้ว่าเราจะซ้อมกับหุ่นเรียนเลคเชอร์อะไรมาอย่างนี้แบบค่อนข้างบ่อยแล้วครับแต่ก็ยังมีความตื่นเต้นอยู่ดีเพราะว่าเป็นของจริงครับแต่ตอนนั้นก็จะมีพี่พี่พี่
อือหือ
resident นะครับก็คือเป็นพี่แพทย์เฉพาะทางแล้วก็มีอาจารย์คอยยืนอยู่ด้วยครับคอยช่วยแนะนำอย่างใกล้ชิดครับก็เลยรู้สึกว่าอุ่นใจมากขึ้น
ค่ะ การลงงานจริงเนี่ยก็คือว่าไม่ใช่ให้เราไปยืนดูอาจารย์นะคืออาจารย์ให้เราทำเลยแล้วอาจารย์ยืนคอยให้คำแนะนำอยู่ข้างๆ
ใช่ครับ ครับอืม
อ๋อ โอเค
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ประทับใจของของผมเหมือนกันครับ
อ่าฮะ
ประทับใจในตัวอาจารย์ที่มีความแบบใจดีใจเย็นค่อนข้างไม่กดดันระหว่างระหว่างการที่ผมกำลังทำข้อหรือว่าการทำหัตถการต่างๆครับอาจารย์ก็จะมีความค่อยๆดูแล้วแล้วก็ผมพลาดตรงไหนหรืออาจจะ ตรงตรงไหนควรปรับปรุงอาจารย์ก็จะมีการ feedback
ฟังฟังดูเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ทั้งสองคนก็ยังยังอยู่และดูดูสบายดีนะคะ ก็เลยอยากรู้ว่าในช่วงเวลาที่เรารู้สึกเครียดเหมือนเมื่อกี้เนี่ยน้องแนนบอกว่าโอ้โหแบบข้อมูลเยอะมากหรือว่าน้องมีนก็บอกว่าบางทีเราต้องปรับตัวอะไรต่างๆเนี่ยมีตัวช่วยไหมเราหาคนมา support ยังไงไหมมีรุ่นพี่มาช่วยไหมหรือว่าเราช่วยตัวเองยังไงเวลาที่เรารู้สึกว่าโอ๊ยมันก็หนักหน่วงเหมือนกันนะ
อ่ะถ้าถ้าถ้าตัวแนนแนนก็จะคิดกับตัวเองว่า
อืม
เดี๋ยวก็จบแหละ <laughs> เดี๋ยวก็ผ่านไปมันก็จะผ่านไปเหมือนที่มันเคยผ่านมา
อ่า ค่ะ <laughs>
แต่ว่าตัวช่วยก็มีมีเยอะค่ะแบบเพื่อนๆก็ช่วยกัน
ค่ะ
คือเราจะมีวิชาการรุ่นค่ะก็คือเป็นเพื่อนๆที่มาแชร์
อือหือ
lecture note ที่เขาจดในห้อง มาเตรียมอ่า
อืม
เตรียม material ให้แบบแบบฝึกหัดอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รุ่นพี่ก็จะมีรีวิวส่งต่อๆกันมาว่าเออวิชานี้นะแบบเนื้อหาประมาณไหนแบบยากแค่ไหนอาจารย์เป็นยังไงบ้างเราก็จะเห็นภาพรวมของวิชานั้นก่อน
อือหือ อืมโอเคคือจริงๆมีการ ส่งทอดมรดกลงมาจากรุ่นพี่เรียบร้อยแล้วนะคะ brief น้อง
ครับ
ว่าน้องกำลังจะเจออะไรบ้างอย่างนี้นะคะเนี่ยเราอยู่ปีสุดท้ายแล้วของการเรียนพรีคลินิกเนี่ยเราประทับใจอะไรบ้าง
<laughs>
อย่างแรกประทับใจเพื่อนเพื่อน
ค่ะ
มีวิชาการรุ่นที่เคยเล่าไปว่าแบบทุกคนช่วยกันมากแล้วก็พอมีเพื่อนเนี่ยมันก็ทำให้บรรยากาศ เราน่าเรียนขึ้นเห็นเพื่อนอ่านแล้วก็เออต้องอ่านแล้วแหละ
อือหือ อือ ม
แล้วก็ประทับใจรุ่นพี่ทั้งสายรหัส Siriraj เราสนิทกันมากปรึกษาได้หมดค่ะเรื่องชีวิตความรักการเรียน <laughs> แล้วก็ต่อให้ไม่ใช่รุ่นพี่ที่เป็นสายรหัสเราก็คุยได้คือพี่เขาพร้อมถ้าเราถามเรา
ค่ะ
ขอคำแนะนำเขาก็พร้อมที่จะให้ แล้วก็สุดท้ายเลยประทับใจอาจารย์มาก
อ่า
คืออาจารย์พี่คลินิกมีความทุกคนเลยค่ะทุกคนตั้งใจอยากสอนให้ออกมาดีแล้วก็อาจารย์หลายๆคนก็คือ ใส่ใจนักเรียนมากค่ะอย่างโควิดนี่จะเห็นได้ชัดเลยว่าอาจารย์มี
อือหือ
survey ความเห็นว่า โอเคไหมสอบวันนี้สอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ พอการสอบมันเลื่อนอาจารย์ก็จัดติวเพิ่มให้จัดคลาสแบบ คิว แอนด์ เอ ให้ค่ะ
อืม
มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราก็ผ่านมาได้ค่ะ
ค่ะ ก็คือมิตรภาพระหว่างเพื่อนรุ่นพี่แล้วก็ความแบบเอาใจช่วยสุดขีดของอาจารย์ ก็ทำให้ผ่านมาได้นะคะ น้องมีล่ะคะ มีมีอะไรที่อยากเล่าหรือเปล่าว่าเวลาที่เราเหนื่อยเราท้อเนี่ยเราเครียดเนี่ยเราใช้วิธีการยังไงบ้าง
วิธีการคลายเครียดของผมนะครับก็จะเป็นการพักผ่อนครับสมมุติว่าผมเหนื่อยผมเครียดอะไรเงี้ยครับก็จะพักผ่อน
อือหือ
พักผ่อนของผมอาจจะแบบเอออย่างเช่นการนอนการเล่นเกมเล่นกีฬาอะไรพวกเนี้ยครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะต่างไปต่างกันไปในแต่ละคนนะครับ
เออ ค่ะ แต่ละคนก็มีวิธีการพักผ่อนไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วทีนี้เนี่ยจะบอกคุณผู้ชมนิดนึงค่ะว่าทั้งสองคนเนี่ยเขาก็มีกิจกรรมที่นอกเหนือจากเรียนหมอที่บอกว่าเครียด เจ็ดเครียดแปดเครียดเก้าแล้วเนี่ยนะคะ <laughs> ก็บอกว่ามีกิจกรรมนอกจากนั้น ซึ่งตอนที่ปอนฟังครั้งแรกปอนก็งงว่าเขามีเวลาจากไหนกันนะคะ คนหนึ่งทำช่อง YouTube Channel ใช่ไหมคะ เป็น YouTube เกี่ยวกับอะไรคะน้องแนน
เป็น ตามใจแน
อยากจะพูดอะไรก็พูดเลยใช่ไหมคะ
ใช่คืออ่ะจุดเริ่มต้นคือแนแนนฟังรุ่นพี่มาว่าแบบ เก็บ passion ตัวเองไว้นะตอนปีต้นๆความรู้สึกว่าแบบเราเราเราอยากเราตื่นเต้นแค่ไหนที่มาได้เรียนที่นี่อะค่ะ
อือหือ อืม
เพราะว่ายิ่งโตไปมันจะลืมความรู้สึกนั้นค่ะนั่นก็เลยทำเป็นวิดีโอแต่ละปีว่าแบบเออปีนี้เรา เป็นยังไงรู้สึกยังไงได้เรียนอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าไหนๆทำแล้วก็อ่ะลง YouTube เผื่อว่าจะแบบมีคนได้ประโยชน์จากมัน
อืม
ก็ดีค่ะ
ก็ปรากฏว่ามีนะ ก็มีคนมาซับเป็นพันเลย
ก็มีน้องมาถามส่วนตัวแบบเออพี่แนะนำหน่อยค่ะว่า เตรียมตัวยังไงเป็นหมอแบบดีไหมอะไร
อือหือ ค่ะ ก็เลยแบบทำให้เกิดพูดง่ายๆมีแฟนคลับเบาๆ <laughs> เข้ามา แบบ inbox ต่างๆสอบถามเนาะ เออ ก็เกิดความสัมพันธ์ขึ้นนะคะ ในกิจกรรมที่อาจจะคิดไม่ถึง จริงๆเราแค่อยากทำเป็น memory ของเราเอาไว้ แต่บังเอิญว่าพอออกไปแล้วเนี่ยก็ได้ไป connect กับคนข้างนอก นอกจากนี้ก็ทราบว่าการเรียนแพทย์ Siriraj เนี่ยเขามีชมรม ให้แจมด้วยทั้งสองคนนี้อยู่ในชมรมอะไรบ้างหรือเปล่า
อยู่ค่ะแนนอยู่ดนตรีคลาสสิกค่ะแล้วก็อยู่ชมรมพิพิธภัณฑ์ค่ะ
อือหือ เดี๋ยวนะดนตรีคลาสสิกเล่นอะไรคะแนน
อ่าแนนเล่นไวโอลินค่ะ
อ๋อโอเคเป็นหมอด้วยสวยด้วยเล่นไวโอลินด้วยครบมากแล้วพิพิธภัณฑ์เขาทำอะไรกันคะ
พิพิธภัณฑ์ก็คือจะ อ่ามันจะมีกิจกรรมที่ train เราเป็นมัคคุเทศก์ค่ะก็คือเหมือนแบบนำชมพิพิธภัณฑ์ใน
อืม
Siriraj ค่ะ
ค่ะ
แนนก็ได้ไปอบรมแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทดลองสอบ
ดนตรีหนึ่งมัคคุเทศก์ก็ได้หมอก็ได้ครบมากน้องมีล่ะคะ
ก็คือการอยู่ชมรมของ Siriraj นะครับก็ไม่ได้จำเป็นว่าเราต้องอยู่หนึ่งชมรม
อือหือ
ในระยะในในหนึ่งปีครับ
ค่ะ
ผมก็เลยอยู่ ดนตรีไทยแล้วก็ชมรมเต้นครับแล้วก็ชมรมกีฬาแบดมินตันนะครับ
อ่ะ ค่ะดนตรีไทยเล่นอะไรคะ
ของผมเล่นระนาดเอกระนาดทุ้มแล้วก็ฆ้องวงใหญ่ครับแต่ก็ สลับสลับกันเล่นครับ
เฮ้ย ที่นี่มีหมอที่แบบทำหมอแบบเป็นหมออย่างเดียวไม่ได้นะเขาจะต้องมีหมอที่เล่นไวโอลินหมอที่เล่นระนาดไหนๆเนี่ยถามกันมาถึงตรงนี้แล้วก็เลยอยากรู้ว่าคนที่เขาเรียนเป็นหมอเนี่ย
<laughs>
สมมติ พี่เนี่ย เรียนจิตวิทยา พอใกล้ๆจะจบเราก็จะคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยเราจะไปทำงานอะไรกันต่อดี อย่างน้องมีเนี่ยใกล้ๆจบแล้วเนี่ยมีบทสนทนาแบบไหนบ้างในหมู่เพื่อน
อ๋ออันนี้ค่อนข้างหลากหลายเลยครับเพราะว่าการทำงานต่อในอนาคตเออการเรียนต่อในอนาคตนะครับก็จะมีปัจจัยหลายๆอย่างที่เป็น
ค่ะ
สิ่งที่เราต้องพิจารณาครับอย่างเช่นเรื่องของ work life balance เพราะว่าบางคนก็จะมีความชอบที่จะทำงานในโรงพยาบาลในระยะเวลาที่ต่างต่างกันไปครับ
ค่ะ
บางคนก็อาจจะไม่ต้องการแบบใช้ชีวิตในโรงพยาบาลตลอดทั้งวันขนาดนั้นอาจจะต้องการเวลาบางส่วนที่ไป ทำอย่างอื่นที่ตัวเองสนใจ ครับก็อาจจะแบบเลือกสาขาเรียนต่อที่ไม่ต้องทำงานในโรงพยาบาลในระยะเวลาที่นานมากเท่าไหร่ครับ
เออ option คืออะไรอะคะถ้าสมมุติเราเป็นหมอแต่ว่าเราอยากได้ option ที่ work life balance อย่างที่น้องมีนบอกว่ามีเวลาไปทำอย่างอื่นด้วย
ก็อาจจะเป็นเรื่องของการเรียนต่อ minor ward ครับก็คือเป็น
อือหือ
ต้องเกริ่นก่อนว่าการเรียนชั้นคลินิกครับก็จะมีเป็นแบ่งเป็น major ward และ minor ward ใช่ไหมครับ
ค่ะ
major ward จะประกอบด้วยสี่อย่างครับก็คือมีสูติศาสตร์นรีเวชแล้วก็มีศัลยศาสตร์มีกุมารเวชแล้วก็เป็นอายุรศาสตร์ครับ
อือหือ
ซึ่งการทำงานของสี่วอร์ดนี้ก็จะมี ระยะเวลาการทำงานอยู่บนอยู่ในโรงพยาบาลที่ค่อนข้างนานในส่วนของ minor ward นะครับก็จะเป็นการทำงานที่ค่อนข้างเบากว่าในในบางในบางด้านนะครับอย่างเช่นจิตเวชวิสัญญีผิวผิวหนัง
อือหือ
ตาหูคอจมูกอะไรประมาณนี้ครับ
ตาหูคอจมูกผิวหนังก็ดูเป็นอะไรที่แบบเบาๆไง
ครับ
เออไม่ต้องแบบไปผ่าท้องใครอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อาจจะไม่ได้หนักขนาดนั้นถ้าเทียบกันครับ
เออก็เหมือนจะเป็นงานที่เบากว่าแล้วก็มีเวลา ส่วนตัวมากกว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคค่ะ
ซึ่งมันก็อาจจะเป็นเทรนด์ใหม่ของเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆในรุ่นผมนะครับอาจจะแบบต้องการ work life balance มากขึ้นอะไรเงี้ยครับอาจจะแบบ
อือหือ ถ้าพูดอย่างนี้กลัวเลยนะแล้วจะมีใครไปเรียน
อ๋ อ
major ward บ้างไหมเนี่ยเหลือคนผ่าท้องให้ฉันบ้างหรือเปล่า
อ๋อตอนนี้มีมีอยู่ครับ
<laughs> มีเนาะจะไม่ขาดแคลนใช่ไหมคะ
<laughs> มีครับ ใช่ครับ
เพราะกลัว generation นี้อยากมี work life balance หมดแล้วคือโถมไปที่ minor ward หมด
อ๋อ
ยังมีเนาะ
มีคนมีทุกมี ยังมีเพื่อนที่สนใจอยู่นะครับอืมครับ
โอเค ท้ายที่สุดแล้วอะทั้งสองคนต่างก็เรียนที่จะเป็นหมอเนี่ย เป้าหมายของเราอยากเป็นหมอแบบไหน
แอนอยากเป็นหมอที่คนไข้รู้สึกไม่โชคร้ายที่มาเจอเรา
อ่าฮะ
<laughs> คือต้องบอกว่าคำพูดเนี้ยค่ะได้ยินมาจากอาจารย์แพทย์ท่านหนึ่งแล้วแนนก็แบบรู้สึกชอบมากก็เลยขอยืมมาใช้นะคะ <laughs> ชื่ออาจารย์เอกลินค่ะเรียกพี่ยอดก็ได้
อ๋อพี่ยอดนะคะก็บอกว่าเป็นหมอที่คนไข้ไม่รู้สึกโชคร้ายที่มาเจอเราแล้วน้องมีล่ะคะ
ก็อยากเป็นคุณหมอที่คนไข้เข้ามาหาแล้วมีความสุขนะครับ
อือหือ
ทั้งอาจจะมีความสุขจากเรื่องของโรคเอ่อโรคที่เป็นอยู่ดีขึ้นอาการดีขึ้นอะไรเงี้ยครับหรืออาจจะเป็นเรื่องของทางใจที่แบบว่าได้มีข้อสงสัยข้อกังวลแล้วมาคุยกับคุณหมอแล้วสามารถแบบอธิบายให้คนไข้แบบสบายใจได้มากขึ้นเข้าใจเข้าใจตัวโรคมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืมจริงๆความสบายใจนี่สำคัญเนาะเพราะว่าเรามาพร้อมกับโรคแล้วอะ
ครับ
ทางกายแล้วนะแล้วบางทีถ้ายิ่งแบบฟังหมอไม่รู้เรื่องอะไรยังไงยังทุกข์ใจเข้าไปอีกแต่ว่าน้องมินก็บอกว่าเราอยากเป็นหมอที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจ แล้วก็มีความสุขนะคะเอาละค่ะดังนั้นถามเลยรวบเลยดีกว่าว่าสมมุติว่าคนที่ฟังเราอยู่เนี่ยน้องๆสมมติกำลังจะจบม
ครับ
หก แล้วหรือว่าอยู่ในกระบวนการที่จะเตรียมตัวแล้วอยากเป็นหมอเนี่ยมีคำแนะนำอะไรบ้าง
ถ้าสำหรับแนนนะคะอย่างแรกคืออยากให้น้องๆหาตัวเองให้เจอ
อือหือ
ว่าแบบตัวเองชอบอะไรทำอะไรได้ดี แต่ถ้าแบบมั่นใจแล้วว่าอ๋อเป็นหมอแน่ๆนี่คือชีวิตฉันเลยก็ หา passion เยอะๆค่ะวางแผนอนาคตตัวเองเพราะว่าสองสิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งที่เรายึด ยึดเราเอาไว้ให้เราสามารถผ่านหกปีไปได้
อือหือ
แล้วก็สุดท้ายก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะหนทางนี้ยังอีกยาวไกลค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอ่ะน้องมีล่ะคะมีอะไรที่จะแนะนำรุ่นน้องบ้างเอ่ย
ครับก็อาจจะเสริมจากน้องแนนนิดนึงนะครับก็คือเรื่องของนอกจากรู้จักตัวเองแล้วครับก็อยากจะให้น้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่า เราจะ ในอนาคตของเราจะเป็นพยายามนึกนึกภาพของเราในอนาคตนะครับว่าตัวเราจะไปอยู่ตรงไหนแล้วก็
อืม
จะจะทำอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าจะนึกภาพยากนิดนึงก็อาจจะนึกนึกภาพแบบ ในเป็นเป้าหมายระยะสั้นก่อนก็ได้ครับว่า
ค่ะ
อย่างเช่นการสอบเข้าหมอคณะนี้คณะนี้อะไรเงี้ยครับเราต้องแบบมีการเตรียมตัวมีต้องใช้คะแนนอะไรบ้างต้องสอบอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อืมแล้วก็คะแนนที่เราต้องได้อะมันต้องได้ถึงประมาณไหน แล้วตอนนี้ตัวเราอ่ะเป็นเอ่อพร้อมประมาณไหนแล้วครับ
อ่าดังนั้นเนี่ยนอกเหนือจากจะรู้จักตัวเองแล้วก็คือยังมองเป้าหมายด้วย
อืม ครับอืม
พี่เคยได้ยินคำหนึ่งเขาบอกว่าเวลาจะทำอะไรเนี่ยให้ begin with the end in mind ให้มองภาพว่าเฮ้ยเราจะเป็นหมอแบบไหนแต่ถ้ามันไกลไปเฮ้ยถ้าเราสอบได้แล้วเราจะยังไงต่อดี
อืม
คือสร้างเป้าหมายเล็กๆ ให้ตัวเองเนี่ยสำเร็จได้นะคะ
ครับ
ฟังจากที่น้องแนนแล้วก็น้องมีนเล่าแล้วเนี่ยนะคะ การเรียนแพทย์ศิริราชเนี่ยเป็นอะไรที่เข้มข้นมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่การปูพื้นฐานพรีคลินิก ไปจนถึงการลงสนามจริงอย่างในช่วงที่น้องเรียนคลินิกปีสี่ถึงปีหกนะคะ แต่จะยากแค่ไหนค่ะ เมื่อสักครู่นี้เท่าที่ฟังก็ดูอุ่นใจนะคะ เพราะว่ามีทั้งรุ่นพี่ มีทั้งอาจารย์ แล้วก็รวมถึงเพื่อนๆเนี่ยที่ช่วยเหลือกันและกันนะคะ รวมถึงกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นชมรมหรือกิจกรรมอื่นๆที่น้องๆทำระหว่างการเรียน ทำให้ชีวิตการเรียนเนี่ยไม่แห้งแล้งนะคะ นอกจากจะเรียนแพทย์แล้วเนี่ยก็ยังมีกิจกรรมที่ช่วยให้น้องเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็รีแลกซ์ขึ้นด้วยนะคะ เอาเป็นว่าใครที่มีความฝันอยากจะเป็นหมอค่ะ คิดว่า อี พี นี้เนี่ยนะคะ ฟังแล้วคงจะได้แรงบันดาลใจ เหมือนกับที่พี่ปอนนะคะ คือฟังแล้วเนี่ยไม่ได้จะเป็นหมอหรอกค่ะ แต่รู้สึกว่าสัมผัสได้ถึง passion น้องๆเขานะคะ วันนี้หมดเวลาของ BehindThe กาวน์ แล้วนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องๆทั้งสองคนนะคะ ที่มานั่งคุยกับเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ทั้งน้องแนนแล้วก็น้องมีเลยนะคะ ครั้งหน้าเราจะมาคุยเรื่องอะไรกันนั้นติดตามค่ะ แต่สำหรับวันนี้ดิฉันปอนยาคอบเซนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
BehindTheกาวน์ เล่าทุกเรื่องราวการเรียนแพทย์ศิริราช
Siriraj Podcast Medical Knowledge on Demand, anytime, anywhere.